ทรงสง่างามแม้ต่างยุค เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ทรงฉลองพระองค์ละไม้ทูลกระหม่อมย่า ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเพื่อนเสียง by ดาวด้วยค่ะ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ทรงสง่างามในการเสด็จเยือนเมียนมา โดยฉลองพระองค์ดีไซน์เรียบง่าย แต่คล้ายฉลองพระองค์ในสมเด็จพระพันปีหลวง เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ทรงตามเสด็จพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้า สมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ ในโอกาสเสด็จเยือนสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา เพื่อส่งร่วมการประชุมด้านการป้องกัน เอช ไอ วี ณ โรงแรมฮิลตัน เนปจิดอ กรุงเนปจิดอ สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา โดยมีนางองซานซูจีที่ปรึกษาของสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาเฝ้ารับเสด็จ ทั้งนี้สิ่งที่สร้างความประทับใจและได้รับการกล่าวถึงจากพระกรณียกิจนี้ คือฉลองพระองค์ในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ซึ่งมีความคล้ายคลึงกับฉลองพระองค์ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงเคยสวมใส่และฉายพระบรมฉายาลักษณ์เอาไว้ โดยฉลองพระองค์ดังกล่าวมีความคล้ายคลึงกันตั้งแต่ดีไซน์ที่เน้นความเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความคลาสสิกและความ timeless โดดเด่นด้วยลักษณะของเสื้อคอปกแขนห้าส่วนและกระดุมเม็ดใหญ่อีกทั้งโทนสีก็มีความใกล้เคียงกันเป็นอย่างมาก ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก เพรวคอดคอม อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อนเสียง by ดาว เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ